น้องแฟร์พี่กะว่าพี่จะเปลี่ยนนามสกุลแหละ
อะไร เป็นอะไรคะ
ชลิตโกมุจ้า
อุ้ย นามสกุลใครเอ่ย
เป็น นามสกุลคนข้างๆไงครับผม
ข้างๆเราเอง
กับแขกรับเชิญของเราต้อนรับน้องดอมครับผมเย
สวัสดีครับ สวัส้ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
น้องดอมครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับผม
ค่ะ
ก็ผมชื่อดอมนะครับ แล้วก็ชื่อจริงชื่อโกวิทชลิตโกมุลนะครับ
นี
เย้ทีนี้คุณผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมฉันจึงอยากจะเปลี่ยนนามสกุล
่ เออแล้วถ้าเป็นฟรี
อยากจะเปลี่ยนปะ
อะไรนะคะฟรีรัศนนท์
ชลิตโกมุต
โกมุตค่ะ
ไม่เข้าอยู่นะพี่
เข้าไหมใช่
เข้าเข้า
เข้าอยู่นะ
ไหม
เข้า
เขาอยู่เป็น
เฮ้ยเจ้าตัวบอกว่าเข้าแล้วอะเปลี่ยนเลยไหมพรุ่งนี้ไปอำเภอเลยปะ
เออ เออ
อ๋อ
<laughs> เข้ารายการกันก่อน
<laughs> นี่ เราจริงจังนะคะ
ต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการเลิศม
เริ่ดม งล
งล
เย้
ง
สวัสดีครับสวัสดี
แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงแขกรับเชิญของเรานี่เรียกว่ามากความสามารถด้วย
ค่ะ ใช่
แล้วก็เพลงของเขาเนี่ยโห
ทุกคนทุกคนรู้จักอะติดหูแน่นอน นั่นก็คือ
เพลง
อยากให้เธอได้รับ
กับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียว
อ่ะ เออ
ขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเคอยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่วันเดียว
เอ๊
เอ
เห็นไหมเราไม่ต้องบอกชื่อเพลง
ถูก
แฟนกัน One Day นั่นเองนี่
One day ใช่ฮะ
ล่าสุดนี่คือโอ้10 กว่าล้านวิวแล้ว
ต้องเล่าก่อนว่าเกือบ10 ล้านนี่คือเป็นช่อง YouTube ที่ไม่ใช่ Official ด้วย
นั่นสิ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่เขาเอาเพลงไปแล้วก็ไปใส่รูปแล้วก็มีเนื้อเพลงอะไรเงี้ยครับ
เนื้อเพลง
ใช
อื่
แล้วก็ใน
ม
TikTok ก็เล่นกันเยอะด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
มันเข้ามูดกับคนที่แบบอยากจะมีความรักอะไรอย่างนี้คือ่
ใช
เออ
ชื่อเพลงมันก็โดนใจแล้วอ่ะ
ใช่
ที่มาที่ไปที่ไปที่มามันของเพลงนี้เองน้องดอมครับยังไงฮะ
ก็ที่ไปที่มาเพลงแฟนกัน One Day นะครับ ก็แบบมีรายการหนึ่งของ Workpoint ใช่ ชื่อรายการว่าแฟนกัน One Day
อืม
และทีนี้ก็ต้องมีเพลงประกอบรายการเนาะทีนี้พี่กรณ์
ฮะ อืม
ค่ายอะไรประธานค่ายของผมเนี่ยเขาก็ให้โอกาสเราได้แบบไปร้องเพลงประกอบรายการอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
ซึ่งเป็นโอกาสแรกเป็นเพลงแรกเลยหลังจากที่ได้เข้ามาเป็นศิลปินในค่ายนี้ครับผม
ฮะ
อ
ซึ่งตอนนั้น
ใช่
ืม
คือเป็น trainee
ใช่ตอนนั้นยังเป็นเฮ้ยทำการบ้านมา
เป็น trainee อยู่ เห็นไหมสคริปต์ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ทีมงานก็ไม่เอาออกด้วยตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เปิดรายการแล้วคือฉันงงมาก
<laughs> อ๋อ อ๋อ
เออ
ยังไงครับเป็น trainee มันเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมาตอนนั้น
ใช่ ก็คือผมอะอยากจะเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ่า
ทีนี้เราก็ไปประกวดรายการหนึ่ง ซึ่งเราบอกชื่อไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> กระซิบก็ได้นะ
ไม่เพราะว่า
<laughs> รายการอะไรนะ
อ่า
อ่า
อ่ารายการเดอะ
รายการหนึ่ง
รายการดึก
เดอะ
รายการเดอะ
เดอะ
อ่า
โอเค แล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้
อืม
2 ปี
อืม
ใช่ครับ เป็นรายการเดอะเนี่ยเวอร์ชั่นแบบ kid นะ
ว้าว
<laughs> ใช่ เพราะตอนนั้นอายุแบบ 12 ครับ
อืม
12 13
เออ
อืม
ก็ไปตอน 12 ก็ไม่ได้เนาะ13 ก็ไม่ได้ ทีนี้ผมก็เลยทิ้งความฝันเลย
ฮะ โอ้แล้วคือมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันไม่สำเร็จสักทีอย่างนี้หรอ
ใช่ครับแบบชอบร้องเพลงตั้งแต่อนุบาลแล้วแบบจำความได้อะไรเงี้ยครับฟังแบบว่าคุณครูครับ
ครับ อืม โอ้โหพี่
คุณครูครับ
เออ
พลับตอนนี้คือพี่พลับอายุเท่าเราแล้ว
ใช่ ผมเรียกพี่พับ
เท่าเราเลย
สองคน
ใช่ผมก็เรียกพี่พับ
เขินจุง
เออ
แล้วก็พี่เบิร์ดธงชัย
อ่า
อ่า
ใช่แล้วก็พี่บอยพีชเมเกอร์
นี่
ใช่โปเตโต้อะไรเงี้ยครับคือฟังแล้วก็พอเราจะเรียนจบแล้วครับพอขึ้นมาประมาณ
อ่า
ปีสาม
ฮะ
ปีผมก็เริ่มขออีกครั้งหนึ่ง
อืม
ใช่ทำตามความฝันหน่อยปีสี่ฝึกงานอยู่เนาะ
<chuckles> ฮะ
ผมก็อยากที่จะทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่งก็เลย
อืม
อืม
ออดิชั่นมาค่ายเนี้ยครับหมายถึงว่าส่งอีเมลมาเนาะ
อ่า อืม
ทีนี้เขาก็ผ่านไปหลายเดือนมาก
เออ
จนเราแบบลืมไปแล้วถอดใจแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานตามสายที่เรียนมาแล้ว
ถอดใจแล้วเออ อืมอืม
ปรากฏว่าเขาทักมาอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้ที่เราฝึกงานอยู่เขาก็เราไม่ทำงานต่อไหม
อ่า
อืม <laughs>
<laughs>
เป็นทาง
เอาไงดี
เออเออมัน
เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต
เออ
อืม
ที่เราต้องเลือก
อืม
ผมจำได้ว่าผมไม่คิดเลยอะผมเลือกที่จะมาเป็นนักร้องเลย
อ่ะฮะ เออ
ใช่แบบ
อืม
ไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงอนาคตแต่ว่า
เออ
อืม
มันความฝันมันแบบแรงมาก
เออ
แรงมากครับ
ความฝันมันแรงกล้า
แรงกล้ามาก
ฉันจะมาทางนี้
ถูก
ใช่
เออ
มันก็ต้องเดินตามฝันของเราแต่เดี๋ยวก่อน
ใช่
ใช่
อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ้ยตอนที่เราเรียนอ่ะเราเรียนในสายยังไงในสาขาไหน
อ่าเรียน
ครับ
เออ
อะไร
เป็นเรียนเกี่ยวกับ coding กับบริหารธุรกิจครับ
อืม
ก็แบบเป็นเหมือนวิศวะคอมอะไร
เออ
ฮะ
เงี้ยใช่ครับ
คนละ
คนอืม
ส่วนกับ
ใช่ใช่
คนละเรื่องเลย
เอองานดนตรีเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
แม้ว่าจะเป็นโค้ชเหมือนทำเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์ก็ตามเออ
โปรแกรมใช่
อ่า
ก็เลยตัดสินใจเลยจริงๆมันได้เงินเยอะเหมือนกันนะทางคอมพิวเตอร์อะ
ตัดสินใจเลย โอ้โห ชีวิตน่าจะสบายเลย
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ไม่เชิงหรอกแต่ว่าอยากจะซื้ออะไรให้ตัวเองก็ซื้อได้
<laughs> อืม อ่า
แนวเนี้ยครับ
อืม
ก็คงจะแบบใช้ชีวิตสบายอะ
อืม น่า
เออแต่ไม่เป็นไรเรายึดตามความฝันของเราตั้งแต่เด็ก
<laughs> ใช่ใช่
เออแล้วก็เดินมาจุดนี้แล้วก็ได้มาเป็น trainee ของค่าย
ใช่ครับ XOXO Entertainment
นี
นี่
ครับผม
่
แล้วตอนนี้หลังจากที่แบบเอ้ยผ่านมันมาแล้วปุ๊บคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกหรือยังในทางที่ในเรื่องทางที่แบบเออที่เราเรียนมาอย่างเงี้ย
ครับผม
อืม
อืม
ก็ผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจถูกนะเพราะว่าถ้าวันนั้นอ่ะผมเลือกทางนั้นใช่ไหมหมายความว่าผมอ่ะจะไม่มีโอกาสสัมผัสเลยนะ
อืม อืม อืม
การที่เราออกไปร้องเพลงแล้วมีคนร้องเพลงกับเราหรือว่าคนมีคนที่เดินมาหาเราแล้วบอกว่าเฮ้ยชอบเพลงพี่มากเลยนะอะไรเงี้ยผมจะไม่มีวันสัมผัสเลยผมจะไม่ได้มีโอกาสที่แบบได้ออกเพลงที่ตัวเองเขียนเลยไม่เห็น
อ่า อืม อืม อืม
MV เพลงที่ตัวเองชอบ
อืม
อืม
แต่วันเนี้ยผมมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะแล้วอายุผมก็ยังแบบ23อยู่
อืม
การที่ในอนาคตผมจะกลับไปทำสายเดิมมันก็ยังไม่สายผมคิดว่าอย่างนั้น
อ่า
ถ้าในขณะเนี้ยผมยังเรียนรู้ที่ผมเรียนมาอยู่
อืม
ควบคู่ไปด้วยแล้วก็
อืม
ฮะ
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้คนเราสามารถทำหลายหลายอย่างได้
นี่
เพราะถ้าทำอย่างเดียวอยู่ได้ไหม
เธอไส้ฉันกิ่วแล้ว ไส้ฉันกิ่วแล้วตัวฉันควรจะผอมกว่านี้
ก็ว่าทำไม ว่าทำไมผอมๆลงเอาไม่
<laughs>
<laughs> มันมีอีกเพลงหนึ่งที่ดิฉันน่ะไปแอบสืบมาเลือกแค่เธอ
อ่า
โอ
โอ้
มั้นมีเรื่องราวค่ะทุกคน
อ่า
เลือกแค่เธออ่ะมันเป็นเรื่องราวของการที่ยังไม่ลืมคนคนหนึ่ง
<laughs> ใช
และตอนนี้ลืมยัง
่ อืมตอนนี้
ถามแรงไปปะ
แรงมาก
แรงมากยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
เออ
ก็ยังไม่ลืมคือเราไม่มีวันลืมใครได้หรอกพี่ใช่ไหม
อ่ะ อืม ทำไมพี่ปีถูกใจเป็นพิเศษ
คือฉันรู้ว่าเราต้องตอบแบบนี้
ไม่ ใช่เพราะตอนแรก
เออ
เออ
เราก็จะคิดว่าเราลืมได้ในสักวันใช่ไหมล่ะแต่ที่จริงพอเราโตขึ้นมาเราก็เรียนรู้แล้วว่าจริงๆเราลืมไม่ได้หรอก
อืม อืม
แต่ว่าเราก็แค่ต้องอยู่กับ
อืม
<laughs> อยู่กับความคิดนั้นให้ได้
ขอทิชชู่ อ่
เ
ไงใช่เรา
า
ออ
ก็วางเขาเป็นคนคนหนึ่งที่เคยมีเรื่องดีๆ
อืม อืม
ร่วมกัน
อ่า
แล้วก็ยังอยู่ในใจสิ่งที่ดีก็ยังอยู่ในใจอะไรอย่างนี้ตลอ่ดใช่ใช่
อืม นี ตอนนี้เพลงนี้แต่งนานไหม
สำหรับผมก็ประมาณ ไม่นานแล้วกันหนึ่งอาทิตย์
โอ
โอ้โห
้
<laughs> นานนานแหละ
เร็ว เร็วมาก
นานไหมนาน
นานแหละนานแหละเพราะว่าบางคนถ้าเขาแบบว่าเฟี้ยวๆจริงๆก็หนึ่งวันก็น่าจะได้แล้ว
นานเหรอนานเหรอ
เอ้ยแต่หนึ่งอาทิตย์มันถือว่าเร็วนะคะ
นี่ เออหลายคนบอกว่าดอมเป็นคนขี้อายเป็นคนขี้อายจริงไหม
ก็ จริงๆขี้อายนะพี่ขี้อายขี้อายมากครับก็ถ้าไม่รู้จักก็จะแบบ
เหรอ แบบเงียบๆเออ
<sighs> เหมือนเข้ามาคุยยากๆอ่ะ
อ่า
เออ
ใช่แต่ที่จริงพอแบบ
ได้คุย
พอได้คุยก็จะเอออะ
<laughs> ก็จะมีมุกของเขาอยู่เออ
เออ
ไม่มีมุกไม่เล่นมุกเลย
ไม่ ไม่ได้มุกเลย
ใช่ถ้าแบบถ้ามีใครโยนมาอะไรเงี้ย
ก็จะแบบ
เท
อะ
เท
แรงมาก มันคือการเล่นมุกอย่างหนึ่ง
โยนมา โยนมุกมาฉันเท
ใช่แบบ
เออ
ฉันไม่เล่นแล้ว
เทเททิ้งใช่ครับ
ได้เหรอ
แล้วก็ถ้ามีคนที่แบบเล่นมุกไม่ฮา
อ่า
อ่า
ผมจะเป็นคนเดียวที่ตลก
ที่หา
ที่ขำ
ใช่
พอเรามาอยู่ในวงการมันต้องปรับตัวยังไงเผื่อคนที่ขี้อายเขาฟังอยู่ว่าเอ้ยเฮ้ยมันต้องเจอคนมันต้องปรับตัวยังไงบ้างเผื่อเขาเป็นคนขี้อายเหมือนเราอย่างนี้
อ๋อ
อืม
อืมโอ้จริงๆดีมากเลยคำถามนี้ไม่เคยเจอเลย
อืม
ขอบคุณต้องแบบขอบคุณสำหรับคำถามไหมคะ
ใช่ใช่เลยอยากรู้เลยคิดแป๊บหนึ่งนะครับว่าเอ้ยปรับตัวยังไงเพราะตอน
อ่า อืม
เออ
แรกขี้อายจริงรู้สึกว่าทุกคนอ่ะคอยให้กำลังใจเราด้วยอะครับ
อ่า
อืม
คอยแบบว่าไม่ต้องเกรงนะอย่างคนในค่ายผมอย่างเงี้ยทุกคนแบบเข้ามาหาเราอะครับแล้วเหมือนละลายพฤติกรรมเราอะสมมติว่าเราอายนะ
ฮะ อืม ครับ
แล้วไม่มีใครแบบสนใจเราเลยไม่มีใครเข้ามาคุยกับเราเลยอะผมคิดว่ามันก็ยากนะการที่เราจะเปลี่ยนจากคนขี้อายเป็นคนที่แบบ
อายน้อยลงเออ
อายน้อยลงอะอย่างหนึ่งเลยนะเราต้องพร้อมด้วยเอางี้ดีกว่าเราต้องพร้อมสมมติว่าเราขี้อายแต่เราต้องพร้อมรับมือด้วยเวลาเขาเข้ามา
อ่า ฮะ อืม
ไม่ใช่ว่าแบบพอเขาเข้ามาเราก็ยังจะแบบ
เหนียมเหนียมอยู่
เงียบๆใช่
อ่
เออ
แต่อันเนี้ยคือวันหนึ่งที่เรามีคนเข้ามาแล้วอ่ะ
า
อืม
เขา open กับเราแล้วเราก็ควรจะ
อืม
open ด้วยนะใช่ครับ
อ่า เปิดใจเปิดใจลองปรับนิดนึงลองปรับตัวเองหน่อย
เปิดใจเปิดใจ
กว่าว่าน้องอะคือเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของค่ายเลยไหม
คนแรกเลยใช่ครับ
อืม
อยากรู้ว่ามันมีข้อดีหรือว่าข้อเสียยังไงไหมกับการที่เป็นคนแรก
โอเคมีข้อดีข้อเสียแน่นอนเอาข้อเสียก่อนแล้วกัน
อ่า เอาเรื่องไม่ดีก่อนเลย
<laughs> เอาเรื่องข้อเสียคือกดดัน
เออ
อ่า
กดดันอืม
กดดันหนึ่งแล้วเนาะแล้วผมเป็นคนที่ไม่กล้าไม่มั่นใจในตัวเองด้วยบวกกับว่ามาเป็นคนแรกของค่ายเลยอะเนาะแล้วก็
อืม
อย่างที่สามคือค่ายเขามีศิลปินที่มีชื่อเสียงอยู่ในค่ายนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการที่กดดันที่จะมีคนคาดหวังในตัวเนี่ยก็สูง
ค่อนข้างมากเลย
อืม
มากเลย
อ่า
ข้อดีคือพอเราเริ่มมารู้จริงๆปั๊บเราก็เริ่มคิดได้ว่าเอ้าไม่มีใครคาดหวังอะไรขนาดนั้น <laughs> กลายเป็นว่าเรา
เขาเรียกว่าให้เขาเรียกว่าให้โอกาส
ช็อต feel
ใช่
เออให้พื้นที่เต็มที่เออ
ใช่ทุกคนแบบให้โอกาสมากแบบ
เออ เออ
แฟนเพลงก็เห็นเราเขินๆอายๆก็ยังแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะเชื่อว่าในอนาคตจะต้องเก่งขึ้นแน่ๆเลย
อืม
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 ดูทุกคนแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ซีเรียสกับการที่เราแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยเขากลับ
อืม
อืม
มองว่าก็เรื่องปกติ
มันเป็นเรื่องที่น่ารักด้วยซ้ำ
<laughs> เป็นเรื่องที่น่ารักด้วยซ้ำ
เขาเห็นถึงความเป็นตัวตนของดอม
ใช
ใช่ครั่บ
เพลงผลงานออกมาปุ๊บแฟนๆแบบ support กันเยอะมากๆเออเตรียมชื่อด้อมมาได้ยัง
support ดีใจมากครับ ชื่อดอมไม่ได้เตรียมแต่ว่าผมชอบเอเลี่ยน
อ่า
อืม
แล้วเหมือนก็มีพี่ๆเขาก็เรียกเหมือนเขาก็เรียกว่าดอมเลี่ยนดอมเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนจะเป็นชื่อดอมนะดอมเลี่ยน
อืม คือชอบเอเลี่ยน
ชอบเอเลี่ยนชื่อดอม
อ่าแล้วก็
ชื่อดอมแล้วเขามารวมกันเป็นดอมเลี่ยน
ชื่อดอม ดอมเลี่ยน
ใช่เหมือนจะใช้กันอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง
เออ
เออ
หายแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
หายไปเลย <laughs> แฟนๆฟังไว้นะฮะกลับมาดอมเลี่ยน
ช็อต feel เวอร์
ตอนนี้เหมือนจะ
เออ
เออเออเออสนุก
ไม่มีแล้ว
เราถามว่า
มาก สนุกสนุกจนแบบ energy แบบว่าจะหมดแล้วแต่ยังไม่หมดค่ะอยากถามมากเลยเพราะเราต้องลากันไปก่อน
ใช่
นะว่าเริ่ดมงลงEP 5เราจะไปคุยกับใครเอ้ยอยากคุยกับใครคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราไปสืบเสาะไปลัดเลาะไปจกตัวเขามาไปจกตัวเขามา
อ่า เสาะหามา
<laughs> อะไรยังไงนะน่ากลัวไหม
<laughs>
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนแล้วเจอกันหน้าใหม่นะสวัสดีค่ะ3
ใช่ครับ
2 1 เริ่ดมงลง
เลิศมงลง
ร้องเพลงปิดท้ายหน่อยไหม
ขอบคุณครับ อยากให้เธอได้ลองไปกับฉัน อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียวขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเค อยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่วันเดียว
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับสนุกมากเลยอยากมาอีก
ครับผม
ขำเลย